สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Life is Me นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะเข้าสู่ช่วงเล่นไปเล่าไปกลับมาอีกครั้งค่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
โอ้วันนี้เราเล่นเลนกลางนะคะ วันนี้เล่นเมดวันนี้ค่ะเล่าไปเล่นไปเล่าไป อุ๊ยสลับกันแล้วเล่าไปเล่นไปจะเสนอตอนอ่ะเริ่มเสนอตอนแล้วล่าสุด เสนอตอนนะคะ พี่เต็นนี่คือจุดเริ่มต้นการติ่งพี่เต็นนั่นเองนะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง แต่ตอนนี้ขอเลือกตัวละครแป๊บหนึ่งนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ ช่อง Life is Me นะคะ หรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะผมจะขออนุญาตเลือกตัวก่อนแป๊บหนึ่ง
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
แป๊บเดียวจริงๆ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
เออ อาจจะมีเสียงแบบซื้อซ่าซื้อซ่าบ้างนะคะ ก็คือไม่สบายใจ โอ้ เอานี้แล้วกัน
อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่สิ อารมณ์เสียอยู่เหรอ มาคุยกับคริสซี่
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
สิ
โอเค
เลือก
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าจุดเริ่มต้นการเป็นติ่งพี่เต็นนะคะ ติ่งพี่เต็นเนี่ย
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มาจากการที่เราเริ่มต้นทำช่องแรกๆเลยค่ะทุกคน ช่องเราอะแต่ก่อนชื่อ Voodoo Channel นะคะ แล้วทีเนี้ยก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับว่านิยาย การอ่านเฟกนิยายอ่านคอนแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ตอนแรกก็ทำเจโด โนมิน ก็คือคำแนะนำก็คือน้องสาวเรานั่นเองนะคะ ก็คือแนะนำว่าลองทำเจโด เพราะว่านิยายเจโดเยอะ โนมิน แล้วก็มินนูอะไรประมาณนี้นะคะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
แล้วก็ทำ เอ็กโซ ควบคู่กันไปด้วย ซึ่งจะมีอยู่มาวันหนึ่งค่ะ เราไปรีวิวคู่ไหนจำไม่ได้เนาะ ระหว่างแจเต็นหรือโดเต็นนี่แหละจำไม่ได้ แล้วเราก็ไปเห็น เฮ้ย มันมีสะดุดรูปหนึ่งอะ รูปที่แบบที่เต็นคอม คอมเมนต์ ยืนยืนยืนกับ เอ่อ สองพันสิบแปด นะคะ ที่ Baby Don't Stop รูปนั้นคือแบบ เฮ้ย จึ้งเลย แล้วคือแบบ
เหลืออีกสิบวินาที
เราจะมีแบบว่าติดนิสัยอย่างหนึ่งคือ เราชอบผู้ชายนะ ยิ้มสวย แล้วเจอพี่เต็นที่แบบว่ายิ้มสวยแล้วสวยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ เฮ้ย มันดูแบบทั้งหล่อแล้วก็น่ารักไปในตัวทุกคน เขาจะเข้าใจฟีลใช่ไหม แล้วแบบเจอเราเจอรูปอะไรเงี้ย แล้วคือแบบ มันใช่เลยอะ แล้วทีเนี้ยจากนั้นมาก็คือติดตามพี่เต็นมาตลอด ฟังเพลงที่อะไร อะไรที่พี่เต็นแบบว่าออกแบบว่า เอส เอ็ม Station หรือ WayV หรือ NCT อะไรอย่างเงี้ย ก็คือติดตามหมดนะคะ คนแรกที่เข้าด้อมของเรานั่น NCT นะคะ นั่นก็คือพี่เต็นคนแรกเลยนะคะ รองลงมาก็จะเป็นพี่โดยอง พี่แจยอนเนาะ แล้วก็น้องลูคัส ก็เริ่มมาเรื่อยๆ ยี่สิบสาม คน ตอนนั้นเพิ่งมาติ่งหลังๆ ปี สองพันยี่สิบ ได้มั้งที่แบบทั้ง ยี่สิบสาม คนแบบ แบบว่า เออ เรียกว่าไง ยี่สิบสาม คนอยู่ใน ใน ใน ดีเนาะ ก็เลยทำคอนเทนต์แล้วก็มีนิยายก็คือจากนั้นมา
ศัตรูจะปรากฏตัวในห้าวินาที
ค้นหาเลยจ้ะก็คือทวิตเราอันนั้นเป็นแอปหลุมเนาะทำบ่อยบ่อยมากว่าเฮ้ยเอาคู่ไหนดีคะเอาแจเต็นแจเต็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือปัจจุบันตอนนี้นะคะคู่ชิปคือ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
มีออเตน นะคะเลยแล้วก็จะมีแจเตนโยเตนแทเตนอะไรประมาณนี้นะคะก็ออเตนมีจองเตนด้วยนะเออไม่ธรรมดาก็คือออเตนอ่ะคือชิมทุกเรือนะคะออเตนนะคะไม่ต้องไม่ต้องเลือกอะไรเลยก็คือคุณชิมทุกเรือได้ทีมทุกคนได้เลยเป็นออเตนนะคะแล้วก็จะมี
ฉันขอบัฟนะขอบคุณ ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอ่อลูกมาร์คอ่ะเดี๋ยวเราของลูกมาร์คก่อนลูกมาร์คเนี่ยมันความบังเอิญคือว่าไปเห็นตอน
เสื้อ
ไป
ที่แบบ
ถึงจะบินข้าม
ซุ่มรอที่พุ่ม
ว่าจะมีนิยาย
มหาสมุทรไม่ได้
ไม้นั่นก่อน
เรื่องนึงจำไม่ได้อะที่เป็น
ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
ลูกเหมือนแบบคู่รองอะน้องลูคัสมาร์คเฮ้ยต้องเป็นมาร์คลูมาร์คมาร์คมาร์คัสมาร์คัสทีเนี้ยเราก็เกิดเหตุการณ์ว่าเฮ้ยมันต้องตอนนั้นน่ะเป็น
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
อ๋อจำได้แล้ว นิยายเรื่องนึงเกี่ยวกับอ่าอะไรนะ
ชอบจังเลย
เรื่องเหลินเต้นเหลินเต้นที่มันมีทั้งแก๊งเวบีและแก๊งบีมด้วยกันรู้สึกอัลฟาอัลฟาอัลฟาชื่อเรื่องชิบหายละชื่อเรื่องอะไรอ่าถ้ารีวิวนิยายฟิกเดี๋ยวเราไปหาฝากก่อนนะคุณแต่เรื่องนั้นอ่อนเจ็บอย่างจริงก็คือเหมือนแบบเรื่องนั้นคือแบบว่าน้องเหลินจินเนี่ยเป็นอัลฟาอัลอัลฟาเออภาษาไทยเราไม่ค่อยชัดนะอัลฟาที่แบบว่าสวย
ฮะ แน่จริงก็จับให้ได้สิ
พี่พี่เต็งก็คือโอเมก้าที่แบบว่าหล่องงไหมเออเราเป็นเราเรายังไม่งงเลยเราก็แบบตอนแรกอะเฮ้ยมันจะยังไงคือน้องเหลินจิ้นอะก็คือแบบว่าชวนแบบพี่เต็นแบบว่าสวยทาลิปนู่นนี่ตามถามว่า
ระวัง อย่า
ป้อม
เอ้
เดินเหยียบ
เลนมังกร
ยสี
ดอกไม้นะ
ของเราถูกโจมตี
ไหนดีใครครีมกันแดดแบบไหนดีเขามีแก๊งเขาแก๊งน้องบีมอะเนาะ
An ally has been defeated.
แก๊งน้องบีมนะคะก็จะมีน้องใบชาน้อง
An ally has been defeated.
เจนู เออน้องมาร์คน้องเจมินนะคะเป็นแก๊งนะคะเชลเลอร์น้องเชลเลอร์น้องจีซง
ขอโทษนะ ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
น้องแก๊งเวบีเขาก็จะมีพี่คุณพี่เต็นเนาะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมรู้สึกโฟกัสเล่นไปเล่าไปนะคือต้องเราต้องโฟกัสเล่นสองอย่างในเวลาเดียวกันเนาะเออพี่คุณพี่เตนวินพี่วินวินน้องลูคัสน้องเสียวจิตน้องเฮนดรี่น้องหยางหยางเนี่ยแก๊งเนี้ยตอนนั้น
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต
เดี๋ยวนะ
ไม่ควรมีชีวิตอยู่
อ๋อ น้องมาร์ค
ถอย
กับน้องลูคัสคือมันเป็นมาร์คัสมาร์คัสอย่างงี้ใช่ไหมเราเรารู้สึกว่าเอ้าลูคัสอะตอนนั้นน้องอะตัว
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
เขาเรียกว่า Baby Giant อะตัวใหญ่มากสูงร้อยแปดแปดสิบหกแปดสิบเจ็ดนี่แหละแล้วน้องมาร์คสูงร้อยร้อยร้อยเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบกว่าเรามองว่าถ้าสมมติเป็นลูกมาร์คเออจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ไปค้นหาเลยจ้า
ขอโทษนะ
ระวังป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สรุปคือว่ามีและมีเยอะด้วยตอนนั้นก็คือ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ตกหลุม อ้าว
ถึงจะสวยงามแค่ไหน
ตาย ไปฆ่าตัวเองซะงั้น
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
ก็คือไปตกหลุมคู่ ship ลูกหมานะคะ ถามว่า shipper ลูกม้ายังมีอยู่ไหม ก็คือถ้าในความรู้สึกเรานะ มีแต่รอล้อมแบบ เอส เอ็ม เมื่อไหร่มึงจะเอาน้องลูคัสมาสักทีวะ
อิกราซิล
An
คือแบบ
โปรด
enemy has
หา
ให้พลังแก่
been
ไม่รู้จะด่าไงคือ
พวกเรา
defeated.
ฉันเห็นไอ
ด้วย
จี ที่น้องมาอัพอัพน้องลูคัสอัพแล้วคือแบบ เฮ้ยมันก็ใจชื้นนะเว้ย แต่แบบเมื่อไหร่
ป้อมเลนมังกรของเรา
เมื่อไหร่
Has been defeated.
ถูกโจมตี
แล้วก็จะมามีแฮนโนแฮนโน
An ally has been defeated.
นี่คือปริศนาฟ้าแลบมากเลยมาจากไหนไม่รู้ใช่ไหม
An ally has been defeated. An enemy has
ระวัง
เนื่องมา
been
อย่าเดินเหยียบ
จากว่า
defeated.
แฮนถ่ายทวิตเตอร์
ดอกไม้นะ
ระ
จะมี account หนึ่ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เขาเหมือนอออเตโนอ่า แล้วทีนี้
An ally has been defeated.
ก็เหมือนประมาณว่าจะ
อากาศข้างบนเป็นยัง
มีแฮนโน
An
ไง
แล้วก็แบบ
ally has been defeated.
สี แล้วแบบเธอฉันไปย้อนดูมา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มี
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็น
แฮนโนลงตอน
super creep กำลัง
อิสระ
หลุม
ถูกส่งออกไป
ชอบจังเลย
เยอะมาก ก็เลยแบบอูตามตามตาม จากนั้นมาก็คือแต่เราก็ยังไม่ละทิ้งเรื่องตัวอ่าไอออเตนนะคะ ซึ่งถามว่าคู่ที่เราปัจจุบันตอนนี้ก็คือมีแจเตนนะคะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซึ่งเมื่อวานใครเห็นไอ้ที่ว่า account TikTok ปะของที่พี่เตนมาเต้นเต้นกับแจยอนอะแล้วแบบทุกคนคือแบบแซวกันนะว่าอุ๊ยแมวส้มทำสำเร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีจะมี shipper shipper ตัวเต็นเออก็บอกว่าสู้ๆนะคะโดยองฉันรู้ว่าเธอแบบร้องไห้อะไรเพราะเธอแบบคือแบบเออฉันก็บอกว่าอุ๊ยเธอคนใกล้แค่เอื้อมนะ
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
อุ๊ย
You have been defeated.
คนใกล้แค่เอื้อมแล้วนะแก
An enemy has been defeated.
คือทุกคน ก็เริ่มจินตนาการเราก็เป็น
Enemy double kill.
เราก็เป็นแบบ shipper เอ้ยเราเป็นลูกเรือเนาะเราก็จะมองแบบว่าเฮ้ยพี่โดยองอยู่ข้างหลังกล้องแหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ่ายให้แล้วให้แจยอนเต้นกับพี่เต้นก็เลยอย่างนี้แล้วจองอุนก็อยู่หลังกล้องเหมือนกันชุดเหมือนกันหมวกเหมือนกันเหมือนอ่า
จำไว้เลยเทโอนัส
สารพัดสารพีนะคะถามว่าปัจจุบันนี้ก็คือยังแบบว่าออเตนอยู่นะคะถามว่ามันจะมีคลิปก่อนหน้านี้คือพี่เตนเนี่ยทำให้เราแบบว่าเป็นแบบยอมรักษาโรคซึมเศร้าจริงไหมจริงไม่ได้พูดเล่นเลยคือ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ถ้าแก ฉันเก่งแกเป็นดีแล้วก็ใช้หนี้ด้วยนะเธอ
An enemy has been defeated.
เขาอะ แอบ มันทำให้เราแบบอยากรักษา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โรคซึมเศร้าเนาะ เอออันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นนะเธอฉันไม่อยากจะ
อากาศข้างบนเป็นยังนี่คืออาณาเขตของฉัน
โรคซึมเศร้า เออ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เขาสามารถแบบไม่ต้องหายขาดก็ได้เธอเราแบบให้ลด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 เรียกว่าอะไรวะเรียกว่าเออเออเรียกว่าอะไรวะลดลดอากาศที่มีมาอย่างเงี้ยไม่อยากให้แบบคิดมาก
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เพราะว่าตัวเองรู้ตัวเองอะว่า เวลาเป็นโรคซึมเศร้าแล้วชอบเครียดเป็น
Shut down.
อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง
ใช่ชอบเป็นมาก
Your tower has been destroyed.
ก็เลย แบบ เอา อัน
You have been defeated.
สวยงามแค่ไหน
An ally has been defeated.
ก็เลยอยากให้แบบอากาศมันลงลดลงนิดนึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถามว่าอยากหายขาวไหม มันก็น่าจะอยากเหมือนกันแต่ว่า
Enemy double kill!
รู้สภาพตัวเองดีว่าเออมันมันก็ได้แค่นี้เนาะแล้วเราก็แบบเออลดปริมาณหน่อยอะไรอย่างงี้อ่ะจะบอกให้ SHINee ก็จะมีพี่แทมิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วก็พี่กงยูนะคะ เอ็กโซ ก็จะมีพี่แบ็คยอนพี่ฮยอนซู
อิกราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
พี่ ชานยอล พี่เซฮุน NCT เนี่ยก็มีพี่เตนแน่นอนก็คือแบบ
กลับไปกันบ้านก่อน
Your tower has been destroyed.
อย่างที่เราไปพูดคลิปก่อนหน้านู้นแล้วอะนู่นแบบนู้นมากนะคะย้อนดูในช่องเราได้อะคือพี่เตนอะมันก็แค่แบบพี่เตนเป็นส่วนหนึ่งการพัฒนาของเรานะ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
เฮ้ยใครบอกว่าเป็นใครชอบว่ากูเหมือนกันว่าแบบนู่นนี่นั่น
An enemy has been defeated.
อะ เออบางทีอะเราก็อยากให้จะเรียกว่าไงเขาก็แบบเป็นแรงบันดาลใจให้เรานะอะเรื่องภาษาหนึ่งละ
An ally has been defeated.
คือเราอยากเก่งภาษาอังกฤษเห็นพี่
Enemy
เสื้อจะบิน
เตนแบบ
double
ข้ามมหาสมุทร
พูดแล้ว
kill.
ไม่ได้ ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
เฮ้ยยูแบบว่าเขาพูดเก่ง
Tower has been destroyed.
เราแบบเออ
Enemy ultimate.
ซานิดเราก็อยากจะพัฒนาเรื่องภาษาอ่ะทีนี้พอภาษาอังกฤษพอเห็นเราเห็นพี่เตนที่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
พี่เตนพูดภาษาอังกฤษแล้วแบบโหยิ่งพูดกับพี่จอนนี่
Shut down.
พูดกับแจยอนพูดกับน้องมาร์คเฮ้ยเขาเก่งอย่างวะเราก็แบบอยากบ้างอะไรบ้างใช่ปะเราสองเนี่ยเรื่องเรียนต่อต่างประเทศเราก็อยากเรียนโฟกัสแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยอ่าหนึ่งเรื่องแบบว่าอยากมีแบบความรู้เพิ่มสองก็คือ
Shut down. An ally has been defeated.
เนี่ยไปดูคอนเสิร์ตนี่แหละแก
อิกราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเราด้วย
แล้วก็เรื่องรอยยิ้มอะเราแต่ ก่อนอะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มันจะเป็น เราอะชอบถูกตาหน้าตลอดเลยหน้านิ่งแล้วน่ากลัวหลังๆก็เริ่มแบบอืมเริ่มหันมากขึ้นเริ่มเข้ากับคนเป็น introvert ด้วยแหละแกเออถ้าสมมติอ่ะเรามีเรื่องเศร้าๆอืม
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
เก็บคลิปก่อนอะมายี่สิบห้าที่แบบที่ทุกคนต้องเจอแกอันนั้น
ชอบจังเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คือแบบสุดในสุดนะเมื่อวานฟังเพลงพี่เตนรู้ไหมฟังเพลงอะไร Ten Minutes กับ Good Dream เป็นไงล่ะ
Shut down.
แล้วก็โลโลด้วย
You have
ป้อมเลนกลางของเรา
โอเคมากเลย
defeated an enemy.
ถูกโจมตี
อย่างที่
An enemy has been defeated.
เกมทีมก็ช่วยได้เยอะถ้าเป็น สตรี
Your tower has been destroyed.
เองก็จะเป็นเอ่ อเอโยกับ Two Baddies แล้วก็น้องดีมจะเป็น Candy แล้วก็ Big Boy นะคะ NCT U เนี่ยน้องฝึก Baby Doll แล้วก็ Fancy Love เนี่ยนะก็มีประมาณนี้
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
นะคะ ที่เราฟังเพลงกันเนาะทุกคนก็อยากให้ทุกคนอะ เอ็นดูพี่เตน
Your team has destroyed a tower.
หรือหรืออยากให้เราให้เราขายเมนพี่เตนให้เพื่อนฟังอะสามารถคอมเมนต์มาได้นะแล้วเราจะหาเอ่อเหยื่อโอ้โหใช้คำว่า เหยื่อเลย
Your team has destroyed a
เหยื่อ
ไม่ควร
เราจะ
tower.
มีชีวิตอยู่
หาเพื่อนนะคะมาขายขายแบบว่าพี่เตนเนี่ยมีดีอย่างไรบ้างนะคะก็จบไปเพียงเท่านี้แต่ตอนนี้คือโฟกัสเรื่องเกมก่อนตอนนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวแล้วอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราถูกเฉย ว้ายอย่ามาหาฉัน
An enemy has been defeated.
ฉันเด้อ อย่านะอย่านะเอาฉันเลือกอยู่แค่นี้นะอย่านะเฮ้ย
An ally has been
อันนั้น เขา
บินข้ามสมุทรไม่ได้ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
defeated. An enemy has been defeated.
อย่าเข้ามานะ
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ตอนนี้ตอนนี้ต้องโฟกัสเรื่องป้อมก่อนป้อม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 เฮ้ยเฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ
ฮัลโหลฮัลโหล
ชอบจังเลย
ไม่ใช่
คมครีบสังหาร
แต่ใช่ไหมที่เป็นตัว
อากาศข้างบนเป็นยังอยาก
You have been defeated.
สวยงามแค่ไหน
An enemy
โอ้
สุดท้าย
has been
ตายแล้ว
ก็มีจุดจบ
defeated. Ultimate!
อืมนี่เอ้ยเราลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งเวลาทำงานแนะนำมีอยู่สามเพลงทำงานอะแล้วแบบมันทำงานง่ายนะลืมบอกเลยถ้าฟัง WayV เออ Nectar Nectar หนึ่งสองเจ็ดเออเป็นมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ Work on the Floor เอ้ยเอ็นเราชอบมากฟังตอนเรียนตอนทำงานอะมันสมองโล่งเลยนะถ้าถ้าเป็นน้องดีมก็จะเป็น
Ultimate!
Beatbox หรือ Candy ก็ได้สิบสองเพลงหรือจะมีหรืออย่างหรือบูมสามเพลงนี้ถ้า WayV ก็จะมีเพลงมี Letter
ระวังอย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ
Action Finger แล้วก็ Good Life นะคะหนึ่งสองเจ็ดก็จะมี Work on the Floor
An enemy has been defeated.
Lemonade แล้วก็ Ayo หรือหรือใครจะแนะนำเพลงที่แบบว่าเออฟังตอนทำงานหรือว่า
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ตอนเรียนอะสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะว่าเพลงที่แบบว่า
Onslaught.
ชอบฟังตอนทำงานชอบฟังตอนเรียนคืออะไรบ้างแนะนำกันมาได้หรือจะเป็นแบบ Blackpink หรือ เอ็กโซ อะไรอย่างงี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวขึ้นมาตอนงาน
You have defeated an enemy.
ทำไมรู้สึกว่าเลือดหายไปวะไม่เข้าใจอะไรกันครับเนี่ยตัวผมบางเป็นหรือ
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิตไม่ควรมีชีวิตอยู่
ไป ละ เอ้ยอาจจะมีเสียงนิดนึงเพราะว่าเนี่ยพอฝนตกแล้วชอบแน่นจมูก
Bloodbath!
ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษนะครับ
เวลาบินทำให้ฉันรู้สึกเป็นอิสระ ชอบจังเลย ขอโทษนะ
เฮ้ยมันได้ไปได้ได้ได้อยู่แล้ว
นี่คืออาณาเขตของ ทำไมมาอยู่ตรงนี้
An enemy has been defeated. Dominating. An enemy has been defeated.
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
Double kill. Aced.
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้
จะไม่
ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม
เออลืมอีกเรื่องหนึ่งภาษาจีนแก
Your team has destroyed a tower.
ฟังเพลงจีนนะวีวีอะแล้วปัญหาคือว่าเรียนจีนมาก็คือ
แน่จริงก็จับให้ได้สิ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้ช่วยยังไงเราโง่เองแหละเธอแต่อย่าต้องอย่าเรียกว่าเรียกว่าลืมก็เรียกว่าลืมกูไปหมดแล้ว
อย่าเข้ามานะ
แล้วก็คือ
You have defeated an enemy.
ขอโทษแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษนะ
คือแล้วจริงฟังเพลงจีนปุ๊บแบบมันบางคำมันนึกได้นะมันแปลมันแปลได้นะ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
แต่พอบอกเขาปุ๊บ แปลว่าอะไรอะไรอย่างงี้จีนพื้นฐานเรียนได้แค่เทอมเดียว
ระวัง อย่าเดินเหยียบนี่คืออาณาเขตของฉัน
โอ้ไปเสียเถอะ เออ
Onslaught.
ก็แบบว่า
รู้สึกได้ถึงพลังที่กำลังเข้ามาในตัวฉัน
นี่ ซึ่งนี่ไง
Ultimate. Your team has destroyed a tower.
จบไปแล้วปะเหลือแค่นี้
Legendary. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ชนะเรียบร้อยแล้วนะคะใครที่อยากให้เราเล่าเรื่องคู่ชีวิตของเรื่องในยูทูบหรือเราเป็นของเราหรืออยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ได้เลยนะจ๊ะก็วันนี้ขอลาไปก่อนในเวลาราตรีสวัสดิ์แล้วไม่ไหวเริ่มในจมูกแล้วนะคะเดี๋ยวไปปั่นวิว
Victory!
Baby Non Stop แล้วก็ พุฟแล้วก็ดูเจจงนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะก็แจเตนมีโมเมนต์เมื่อไหร่โดเตนจองเตนจะมีโมเมนต์สักทีแล้วก็แทเตนด้วยเมื่อไหร่จะมีกันจ้ารออยู่นะจ้าอะไรอย่างนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับคำว่าสวัสดีจ้า